เตรียม M2 ไว้เลยนะครับ แล้วก็เตรียม prop สำหรับ M2 ด้วยนะครับ
น้องๆมาเลยจ้ะ
พี่เอฟเฟกต์พร้อมมันเนี่ย เอาแบบตุ้มเลยนะ ไม่แต่ไม่ได้ตุ้มใส่หน้าผมนะ ตุ้มแบบว่า
พี่อัดเลยนะ อัดเลยครับมา
อ่ะพร้อมครับ แบนด์พร้อมศิลปินพร้อมครับ คิวนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวมันมีรอย intro ช่วยเท่อะไรเงี้ยนะ
5 4
เอา intro เฉพาะ intro
2
เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลยเอาไปเลยเอาไปใจเราเอาไปได้เลย คงเป็นเธอเธอคนเดียวที่เราพอใจอยากเจอ คงเป็นเธอเธอตัวจริงคนนี้ใช่เลยแน่นอนให้ไปเลย ให้ไปเลย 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 เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลย เอาไปเลยเอาไปใจเราเอาไปได้เลยเพียงเจอกันมองตากันไม่นานเราพอจะรู้ ดวงใจเราเอาไปเลยเรารู้ใช่เธอแน่นอน เป็นเพราะรู้ว่าเธอจริงใจไม่เคยมีใครอย่างนี้ เอาไปเลยดวงใจเราไปเลย ให้ไปเลย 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 ไปเลย เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลย เอาไปเลยเอาไปใจเราเอาไปได้เลย ใจเราเอาไปเลยไม่เคยจะยอมให้ใคร เธอคนเดียวเธอคนเดียวคนไหนคนอื่นไม่มี เป็นเพราะรู้ว่าเธอจริงใจไม่เคยมีใครอย่างนี้ เอาไปเลยดวงใจเราไปเลย ให้ไปเลย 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 ให้ไปเลย
พี่
ผ่านนะครับ โอเคนะตี
เดี๋ยว พี่ครับถ้าเกิดว่าจบแบบใน backing track เลยดีไหม ให้ไปเลย จบไปเลย
มีเสียงแหวบด้วย
ดีไหม ไม่
พี่แมน ขอจะจบเพียงนี้นะนิดเดียว
ให้ไปเล
M2 เซ็ตไมค์เลยครับระหว่างนี้
ย ดีไหมฮะหรือเปล่า แต่ว่ากะว่าจบแบบโพสท่า
พี่แมนอยู่ไหนพี่แมน พี่แมนครับ
พี่ฮะอันนี้จังหวะมันเร็วกว่าเดิมมาก
ช่วงนี้เซ็ต prop ไปเลยนะครับ
เท่าใน backing track
ผมมีเวลาให้3 นาทีลองดูเอาตอนท้ายหน่อยไหมพี่มาเอาตอนท้ายดีไหม
พี่ว่ามีวิธีจบแบบว่าจบแบบขาดเลยแบบว่า แบบใน backing track นะ ให้ไปเลยดีไหม
อ่ะท่อนไหนเลย อ่ะลองดูฮุกท้ายอ่ะ ฮุกท้ายสุดก็ได้มาลองดู ตอนท้ายฮุกท้ายสุดก็ได้
อะไร
มา อ่ะขออีกทีก็มา
โอเค รู้ว่าเธอจริงใจไม่มีใครอย่างนี้ เอาไปเลยดวงใจ
เราไปเลย ให้ไปเลย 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 ให้ไปเลย
นะ
โอเคขอบคุณมากครับ
เหมือนเดิม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ F2 ครับมา